ก่อนเขามาแล้วสี่งวดซ้อน
แม่บอกงวดว่าหันห้าแปด
โอ้
ห้าแปดเขาอยู่งวดว่าหัน
ครับ
วันนี้งวดนี้
ให้อันห้าแปดเจ็ดบอกว่าไปตัดเอาเด้อห้าแปดเจ็ดแปด
ครับอ่ะก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมนะครับ Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาตามเลขของเจ๊แดงนะครับ เจ๊แดงคนมีเซนส์เดี๋ยวงวดนี้จะได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับไปไปหาเจ๊แดงกันไปกันเลยสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับผม เจ๊แดงห้าแปดตรงๆกับมันหูออกห้าแปดแล้วนำตัวละพันละวะ
จ้า
จำตุลพันธ์นะ
ยึดตัวละ
อันนี้ได้ลอยคุ้นลอยแล้ววะ
ลอยคุณลอยก็ได้หลายอยู่
แล้วเขามาจากงวดแล้วล่ะเฮ้ยเจตังเจแดง
บอกสู่คนฟังแม่เจ้
เข้ามาสี่งวดวันนี้ ไอ้ไอ้รูดงวดวางไอ้อหย่างก็ห้าเก้ารูดหนึ่ง
เข้าสี่หลุดงวดที่ห้า
อ่า
แล้วก็มาเข้างวดที่หก
อ่า
งวดเมื่อกี้
งวดเมื่อกี้
ว่าจังใดก็จะบอกข่อยจะบอกว่า
ไอ้นั่นนี่ล่ะไอ้ไอ้ห้าแปดเจ็ด
จะบอกแค่โตเดียวหางเดียวเม็ดเดียวแม่นบ่
จ้าห้าแปดเจ็ดก็ว่าตัดห้าแปดเจ็ดแปด
แม่น
ค่ะเข้าห้าแปด
อ่า เข้าห้าแปดอยู่
แสดงว่าหกงวดนี่เข้ามาหาผิดงวดเดียว
ที่งวดเดียว
งวดนี้เป็นงวด
งวดนั้นมันออกตัวเก่าเนาะ
เจ็ด
อันให้หาเก้าไปมันก็ไปออกหาหกตัว
เอามันก็กลับหัวเนาะซ้ำโตเก่าซ้ำ
ผู้ใดสิไปซื้อล่ะกลับหัว มันจะออกไป
แม่นอีหลี
ค่ะ
ผู้ใดสิไปซื้อคือเล่าว่าอีหลีล่ะ
ออกแต่ตัวเก่า
แต่ว่าเลขของเจแดงนี่เป็นเลขอันใดจ้ะเลขฝันเลขสูตร
เลขฝันนี่ล่ะฝันเกี่ยวกับวัด
วัดเฮานี่บ่ใกล้ๆนี่บ่
จ้ะ วัดก็ได้อันตีเป็นความฝัน
โอ้แสดงว่าเป็นภูมิวัดเนาะเจเนาะ
อ่า
อยู่ใกล้เพิ่นมาซื้อเฮาแล้วบัดที่นี่งวดนี้เจแดงท่านได้ฝันไปจ้ะ
ม่อนน่ะฝัน
โอ้โหว่าท่านได้ฝัน
จ้ะ
โอ้แต่ว่าหังสีมีให้ฝากพี่น้องเพิ่น
มีอยู่มีอยู่
ท่านได้ผัน
ม่อนน่ะฝัน
ท่านได้พันเลย
ยังบ่พัน
แต่ว่ามักกำลังมักว่างวดนี่มันสิเจ็ดมักเจ็ด
มักเจ็ด
จะเอาศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
จ้ะ
ศูนย์สองเจ็ด
มักแล้ว
มักแล้ว
นี่คือความมักยังบ่ทันได้เป็น
ความมักความมักจ้ะ
ยังบ่ทันได้เป็นโต
ม่อนน่ะฝันม่อนน่ะฝัน
เด็ดๆคือเฮาสิเอาถ้าเอาเลขฝันทางภูมิวัดมาใส่อีกแม่นบ่ค่ะ
อ่ารอฝันอีกก่อน
รอฝันอีกรอบหนึงจังสิได้ฟันธงเนาะ
บ้านพระยี่สิบสองนี่ละว่าสิ
โอ้วัน
หามาแต่แถววัดนี่ละ
ส่วนมากฝันวันพระบ่ค่ะ
วันพระมันมักเตียนเนี่ยนะ
อ๋อ มันจังคิวเนาะ
เออก็เจ้า
เจ๊แดงนี่เพิ่น
ถูกอยู่จังค่ะ
เพิ่นเป็นคนหมานอยู่ได้พี่น้อง
ครับ
เจ๊ตังเอิ้นเพิ่นว่าเจ๊แดงคนดวงเฮงว่าซั่น
อืม
บ่กล้าซื้อหลาย
ที่จริงก็เกือบถือได้รับฝันงวดก่อนหกสามหกสี่แค่แต้มเดียว
แสดงว่าเขามาตลอดเนาะเจเนาะ
ตัวไหน
เลขเขามาตลอด
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ดอ้าวลงพิมพ์พิมพ์
อ่ะอย่าลืม
อันนี้อันนี้คือเป็นเลขมักเลขมักเนาะเจ๊
เลขมักเลขมักว่าสิติดเจ็ดไว้จังซี่นะมักเจ็ด
แต่ว่าถ้าเกิดเลขฝันวันที่ยี่สิบสองนี่มาตรงกันนี่จังได้กับพันคูณพัน
พันคุ้มพัน
เอาฝากให้เป็นนะครับ
พันคูณพัน
ถามว่าพันกับตัวนี้นะเด้อพี่น้อง
เอาเจ๊มันฝากเงินมาให้
เดียวนะครับศูนย์สองเจ็ดอ้าวลงพิมพ์กำลังพิมพ์อยู่ศูนย์สองเจ็ดเม็ดเดียว
เอาพี่ไงถามแต่แม่พี่ไง
ปกติเอ่อเจ๊แดงนี่เพิ่นจะเป็นคนแบบมีเส้นแล้วก็ฟันแม่น บางเทื่อก็
ฝันนั่นล่ะฝันงวดนี้ว่าออกกับไปออกงวดหนางสินะหน้ามันเป็นจังซั่นแต่ว่าที่เพิ่นหายไปนี่ข่อยเข้าซีซีเถือซีงวด
เลขจากเลข
เขามาซีงวดซ้อน
เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดคลิปเพิ่นหายไปไส
เพิ่นไปกรุงเทพ
ตอน
เพิ่นไปเที่ยว
ชายแดนกำลังเดือดตอนนั้นนะ
ชายแดน
แม่น
โอ้ไปอันนั้นตัวไป
โทรมา
ไปอันนั้นเอาของไปบริจาคเพิ่น
ข่อยว่าข่อยเข้าซีงวดซ้อนเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดมาเฮ็ดแล้วมันบ่เข้า
มันหลุด
มันเออมันผัดเป็นหาเก้าก็ให้ไป
มันสิเข้างวดนี้แหละครับ
มันสิ
ว่าหันกับเขามาแล้ว
งวดก่อนอะเขามาแล้วสี่งวดซ้อน
แม่นบอกงวดว่าหันห้าแปด
โอ้
ห้าแปดเข้าอยู่งวดของหัน
ครับ
บัดนี้งวดนี้
ให้อันห้าแปดเจ็ดบอกว่าไปตัดเอาเด้อห้าแปดเจ็ดแปด
ครับ
กับหกสามข่อยว่าจังซี่เพิ่นหากเอากลับเก้ากับหยังมันก็เลยหลายตัว
งวดนี้งวดนี้ก็คือให้ตัวนี้เนาะ
จ้ะให้ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเกียร
จ้ะ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
โอ้
ตัดเอาเนาะค่ะเนาะเจ๊
แล้วแต่
ตัดเอาน้ำเนาะ
ตัดเอาก็ได้
ศูนย์สองเจ็ดเนาะค่ะ
ส่วน ส่วนใหญ่ของเจนี่สิเขาข้างล่างหรือข้างเทิงจังสิบ่ค่ะ
ลังเทือกับโตดอยู่แต่บ่ตรง
เทียมาสามตัว
มาอยู่สามตัวได้โตด
ทางบ่ตรง นอกจากเฮาสิเล่นหกประตูเอาสิบ่
จ้ะไปตรงกับหวยอันจังซี่เขาก็บ่ขายให้เด้
อืม
เขาก็ได้ได้สามสิบแค่นี้นะกันพอซื้อ
อืม
แสดงว่าแล้วดวง
มันไปตรงกับหวยอันเขาเขาก็
ครับ
ขายให้ย่ายก็ให้เจ้าอยู่สามสิบแต่ว่ามันก็ได้ได้หน่อยสิซื้อร้อยก็ให้สามสิบจังซี่
อืม
เอาแล้วที่มาของศูนย์เจ็ดสองนี่ คือเจแดงได้มาแต่ไสจ้ะ
ก็มักมาว่ามันสิมีเจ็ดจังซี่นะมักเพราะว่ามันสิมาศูนย์บ่อันคิดมักจังซี่นะ
บ่แม่นฝันต่องวดบ่แม่นหยังแต่ว่า
บ่น่ะฝันอยู่งวดนี้ยังมันฝัน
อย่างเดียว
ว่าวันพระนี่แหละจังซี่ไป
เฮ็ดจังได้กับฝัน
หาจุด
ตัวนี้นี่แสดงว่าเลขจะเป็นเลขเอ่อเจ๊แดงคนมีเซนส์เนาะเพราะว่าปกติเจ๊แดงนี่ตามที่แอดเคยตามเพิ่นเนี่ยเจ๊แดงนี่จะ
บ่ได้เอาหวยไปมาดอกหวยฝันเจ้าของจ้ะ
จากเลขฝันแน่แล้วก็จากเลขแบบเอ่อบางเทื่อก็มีคนมาบอกเนาะหรือไม่ก็เลขของเด็กน้อยมันบ่เจ๊
จ้ะ
ส่วนมากเนาะ
อ่ะ
เจ๊นี่เคยถือรางวัลไอ้รางวัลอยู่เลยเนาะ
ถือรางวัลไหน
สองสองตัวเจ
รางวัลที่ห้าถืออยู่
โอ้สองตัวเกมักตัวใดเด่นให้ เอฟ ซี
สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
งวดนี้จะเป็นเลขชอบเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
เจ๊แดงนะคะ
ก็ถือหลายอยู่
ตัวเดียว ตัวเดียวบ่สองเจ็ดตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
สองเจ็ดตัวเดียว
สองเจ็ดตัวเดียว
มักสองเจ็ดตัวเดียว
ครับนี่
ถือจังสันบ่
ถือว่านั่นเจ๊ถือว่า
เจ๊ เพิ่นเขียนให้
ตาม
อ่าถืออยู่ว่าน่าไปกลับหลายถูก
เออ
โอ้ยยังซี่ล่ะเจ๊
จังซี่กลับให้พร้อมรถ
อันนี้มันกลับให้พ่อมันเลยเบิ่งคือหลายนี่
เออ
เจ๊แดงหันทั้งพี่ก่อนครับ
เออเอา
นั่นล่ะ
ไปตั้งคุณก่อน
ไป
เจ๊แดง
เดี๋ยวหันมาทางพี่
บ่เป็นหยังดอก
สามตัว
ใหญ่เราต้องเอาสุดท้าย
เอาสุดท้าย
อายหมู่
ศูนย์สองเจ็ด
เอาหมุนเรื่อยๆแม่โอ้พี่แดงพี่แดงเจ๊แดงหมุนเรื่อยๆครับผม
หมุนไปเรื่อย
เออหมุนเรื่อยๆเอาหยุดทั้งก้างมาเท่านี่
หยุด
อ่า
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องแคปหน้าจอเอา
จังซี่บ่
ครับ
นี่ล่ะเจ๊
เอาลงแม่บ่เห็นหน้าเจ๊
เออแคปหน้าจอ
ฟังใจเย็นๆเด้อ
ครับ
ไก่จะได้ตรงๆแล้วนะ
เอามาแล้วมาแล้ว
ตรงๆ
เอาบุญธรรมว่าให้เพิ่นแน่มีโต้ใดแน่นี่
สำหรับแนวทางของเจแดงนะครับ ให้หางเดียว
ครับ ครับ
เดียวนะครับ
ครับ
ศูนย์สองเจ็ดนะครับ
ครับ
อย่าลืมตัดวินวิน สอง ตัวด้วยครับแล้ว ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์
ครับ
สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะครับ
ครับ
ครับ
สำหรับคนทุนน้อยนะครับเจแดงวงกลมให้ สอง ตัวนะครับ สอง เจ็ด เม็ดเดียวนะครับ
ตัวหมักตัวหมักสองเจ็ดเด้อพี่น้องอ่าหมุนขอบคุณครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ